คู่รักชักศอกของเธอ คู่รักชักศอกของเธอ อยากหอมก็ได้ แต่ต้องไปนั่งใต้ลม ให้ลมโชบมาให้ชม ฝากลม เสนอ
18 up เอ้ย
อะไร
หลงซ้ายหลงขวาต้อง 18 up แล้วอย่างนี้จุดนี้แล้วเด็กๆอย่า
ขอด้วยครับขอด้วยคนครับมีลูกล่อลูกชนดีมากๆเอาไป51 คะแนน
ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์ค่ะไม่มีอะไรจะคอมเมนต์
รอคอมเมนต์ค่ะ
เอ้ย
ไม่มีอะไร
คิดอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออก
น้องพันธุ์คะอย่ายอมแพ้ค่ะ
น้องเลิศ
เราต้องจัดไปเพลงสากลค่ะคุณน้อง
ลูกทุ่งก็ใครๆก็ร้องได้เบเบคนไทยก็ร้องได้
อยู่บนเขาบนดอยแบบนี้เขาไม่รู้จักเพลงสากล
ถ้าไม่ตายไปเลยจะที่รักจ๋า
ลุยเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ถ้าไม่ตาย
And I am telling you
คนไฟอะพี่
I'm not going. You're the best man I ever know. There's no way I can ever go. No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. I don't wanna be free.
เฮ้ยเขาร้องออกจะดีพี่
แกมีอะไรก็เอามาโชว์เลย หรือจะไปยำลำต่อนยอนอยู่ข้างหน้าก็ได้นะ
เขา
มีก็โนโนหัวโนก็อย่างใด
No no way ไง
Oh, listen, I am alone at the crossroad. I'm not at home in my own home, but I try and try, 'cause that was on my mind. You should have known, oh, เป็นจะได้พอ
สุด
เน็ตขนาดเน็ตขนาดอันนี้ขนาดอันนี้ขนาด
เน็ตขนาดเน็ตขนาดเน็ตขนาดนะเรียกว่าเป็นตัวแทนของภาคเหนือนะครับเอาไป10คะแนน
ขอบ้างขอความในใจบ้างครับเพลงนี้ครับคุณย่าเคยร้องให้ฟังชอบมากเอาไปเลยครับ
คุณย่าแกสมัยไหนนะคะ
84คะแนนครับ
พอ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 เพลงแรกมันยังน้อยไป
ใช่
เพลงที่สองกันเลยดีกว่าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอาเขา
Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you're there.
Must I imagine you're there? Don't walk away from me. I have nothing, nothing,
ค่ะ
nothing if I don't have you.
สุดยอดค่ะสุดยอด เป็นความภูมิใจของคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณพี่มากค่ะ
เลิศค่ะคุณน้องค่ะ แบบนี้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ
6 คะแนน
อะไร
มันดีนะ แต่มันดีได้กว่านี้อีกพี่ว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของ
แกก็ร้องเอง
ไม่มีรองเท้าไม่ดี
นี่สองตัวนี้กระรอกกระแตนี่มีรองเท้าเหรอฮะ
จะบอกว่าชุดเขาเข้าเห็นไหมเขาต้องไม่มีรองเท้า
พอพอพอไปโชว์เลยโชว์เลย
ไม่ต้องกลัว
ไม่มาเอาคะแนน
ยังไม่ให้คะแนนเลยอะ
เหรอ
เมื่อกี้
แฟนเธอ
คือชอบเพลงเมื่อกี้นะ แต่ว่ามันจบเร็วไปหน่อยให้ 8 พอแล้วกัน ไม่ได้ลำเอียงเลยนะเนี่ยอยู่ข้างพัน
อ่ะเร็วๆกระป๋อมมา
จะพอมาเลยเรา10 คะแนนเลย10 คะแนน มันดีมาก
แกโชว์ก่อน
พอไปสะบัดหัวที่ต้องเจอเพลงนี้ Some people want it all แต่ตัวฉันไม่ต้องการอะไร If I ain't got you with me up there ถ้าฉันไม่มีเธอเด็กเธอ yeah baby.
เป๊ะ
บ้าหรือเปล่า
18 บวก 1,810 คะแนน
โอ๊ยอะไรอะอะไรอะลำเอียงอะ
10,000คะแนนดีดีที่สุด
นี่คือให้
ชนะเลิศ
ไอ้ตรงคำว่าเด็กทารกเนี่ยนะ
จะบอกว่า
แปลทุกคำเลยเห็นไหม
มีเจ้าหนี้อยู่ที่บ้านไม่ต้องห่วงไม่ต้องใช้ดิกชันนารีสบาย
อยู่บนดงบนดอยร้อง baby เป็นเด็กทารก
ของเขาดีจะตาย
อะไรก็ไม่รู้
โหนี่ อันนี้เลิศแล้วเลิศสุดแล้วเลิศสุดๆไปแล้ว
ผมไม่ออกเสียงแล้วกันครับ
ดีมาก
รวบรวม
นี่อ่ะใบคะแนน
รวมคะแนนรวมคะแนน
ตัดสินไปเลย
ถือว่ารอบนี้เป็นกลางที่สุดเลยไม่ออกเสียงครับ
ฉันก็ร้องได้มันสองรุมหนึ่งอะมันไม่มี
พอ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 
คะแนนเนี่ยมันไม่ได้ผลหรอก
ตอนนี้กรรมการรวมคะแนนแล้วนะอ้าว
ใจเย็น
แค่สองรุม
คนเราไม่ได้อยู่ที่ดวง
ไม่ต้องมาจับฉันเลยแกไม่เคยจะช่วยฉันเลยนะ
แต่อยู่ที่ฟัน
ฟังให้ดีนะฟังให้ดี
เปรียบเธอ
บอกคะแนน
ตัดสินตัดสินน่ะ
เฮ้ยจุดนี้มันมีอาถรรพ์นะนี่มันมายืนแล้วมันต้องร้องเพลงเนี่ย
แกบ้าหรือเปล่าฮะ
จริง
แกบ้าหรือเปล่าฮะชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตา
ไม่ชอบเห็นไหมไม่ชอบเห็นไหมเห็นไหม
ไปด้วยเดี๋ยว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 นี่ไม่เชื่อหรอก
อยากจะลองอยากจะลอง
16 ปีเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
บอกแล้วนี่ไม่โดนไม่เหยียบไม่โดนแน่
ตัดสินเลยค่ะตัดสินเลยค่ะ
ผู้ที่ชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้ได้แก่
ได้แก่
ฝาแฝดแอปเปิลเชอรี่ครับ ขอเชิญนะครับขอเชิญทั้งสองคนตรงนี้เลยครับ โอ้โหเรียกว่าสุดๆจริงๆนะครับมีอนาคตไกลมากๆเลยนะครับแต่ว่านี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จะปั้นให้โด่งให้ดังเลยนะจ๊ะนี่อยู่พี่อยากจะร้องเพลงอะไรบอกเลยนะเดี๋ยวพี่จะทำเพลงให้อย่างดีพี่มีโปรดิวเซอร์อย่างดีเรียกว่าผมไม่กันเลย โอ้โห
เข้าข้างอันที่สุดเลยอ่ะ
มันมี10
มันอยู่กับพี่นุ
ทำไมให้แต่7ให้แต่6ให้แต่5 10ทำไมไม่ให้
มันอยู่กับ
เนี่ยฮะ
มันอยู่กับพี่นุ
รักยมเหรอรักยมเหรอ
อยู่ข้างกัน
Nobody nobody but you. มานี่เรามีเวลา1 นาทีที่จะกำจัดคนดำออกไป กำจัดไปเลย หายใจออกไหม ทีนี้เต่าขึ้นไปเลยค่ะ ตามขึ้นไปเลยค่ะไอ้น้อง
ไอ้ปอก็ไม่เล่นเลยอะ
ที่รู้ก็คือฉันรักเธอ จะขอเป็นคู่รักของเธอ คู่รักชักศอกของเธอ